สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอาวอาน้องอีแม่ พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวกะสิพาพี่พาน้องมาปลูกอ่าแคนตาลูปเนาะพี่น้องเนาะเอากระเทินว่ามันได้ลองแล้วให้มันได้ลองให้มันหูให้มันเห็นเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเมลอนก็ลองมาแล้วมาที่นี่ก็เลยอยากมาลองเล่นแคนตาลูปเนาะเพราะว่าทางทางอันบ้านสาวบัวเนาะส่วนมากเขาเจ้าสินิยมแคนตาลูปเนาะว่าที่นี่สาวบัวก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากทดลองเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นคืออยากหูเฮาต้องลองเนาะพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิพาทุกคนมาเบิ่งกันเลยเนาะนี่สำหรับมือปลูกในมื้อนี้เนาะก็สิเป็นบ่าวใบเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ปลูกโดยบ่าวใบพี่น้องทายโดยสาวบัวเนาะนี่ล่ะอ่าเพราะว่าคันสาวบัวกับคันสิเทิงปลูกเทิงทายมันนั่นนั่นมันมันบ่สะดวกเนาะก็เลยให้บ่าวใบเพิ่นมาปลูกเดี๋ยวก็สิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะอันนี้คือเป็นอ่ากาแคนตาลูปเนาะพี่น้องเห็นบ่อันนี้สาวบัวอันกะไว้ประมาณในประมาณอ่าสองอาทิตย์กว่าๆนี่แหละพี่น้องนี่กะไว้แล้วเพราะว่ามันมันเริ่มมันเริ่มอ่าสิใหญ่สาวบัวก็เอามาลงถุงแต่ว่าถุงที่เฮาสิปลูกก็คือถ้าเป็นไปได้ก็คือถุงใหญ่แน่เด้อพี่น้องเนาะวิธีการปลูกก็คือเฮาปลูกหมากแตงนั่นแหละพี่น้องคือปลูกหมากแตงทั่วๆไปเนาะง่ายๆพี่น้องเรื่องอันปลูกพืชปลูกผักปลูกอิหยังก็แล้วแต่พี่น้องถ้าเข้าใจแล้วนี่ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆคือสาวบัวเว้าหั้นแหละพี่น้องคันเฮาบ่ลองเฮาก็บ่รู้เนาะคันเฮาลองแล้วเฮารู้แล้วผิดพลาดแล้วนี่เฮาจั่งค่อยรู้ว่าอ่าอันใดดีอันใดบ่ดีเนาะพี่น้องคันผิดก่อนแล้วสิดีพี่น้องเป็นหยังจั่งว่าดีดีหม้องว่าถ้าเฮาผิดแล้วเฮาสิรู้วิธีแก้ไขเนาะพี่น้องแต่ว่าคันเฮาเฮ็ดแล้วอ่าอ่าสมมุติเนาะเฮาเฮ็ดไปแล้วอ่ามันมันสำเร็จเลยจั่งซี้นะพี่น้องมันสำเร็จเลยก็คือดีอยู่แต่ว่าบัดพอเฮาเฮ็ดไปเฮ็ดมามันมาเจอปัญหานี่มันสิเป็นมันสิเป็นงานใหญ่มันเป็นงานหนักมันสิเฮ็ดให้เฮาท้อเลยแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดปุ๊บแล้วเฮาเจอปัญหาเลยนี่คือมันมันเว้าง่ายง่ายคือว่าความพยายามของเฮามันยังหลายหั้นนะพี่น้องอ่าพอเฮาพอเฮาอ่าเรียนผิดแล้วเฮาก็ต้องเรียนถูกแม่นบ่พี่น้องอ่าสมมุติว่ารอบแรกเฮาเฮ็ดแล้วผิดแล้วเฮาก็ต้องแก้ไขใหม่เปลี่ยนใหม่ว่ามากลับมาสังเกตนะเนาะพี่น้องกลับมาสังเกตเบิ่งว่ามันผิดอ่าหม้องใดจั่งซี้หั้นนะพี่น้อง ก็คือเป็นวิธีการคิดของของสาวบัวเนาะพี่น้องคือ อ่าเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่ทุกคนคือมีผิดพลาดทั้งนั้นเนาะพี่น้องบ่มีไผที่เก่งมาแต่เกิดเนาะ อ่าบ่ว่าไผก็ คือกันเบิดล่ะเนาะพี่น้องเนาะต้องเรียนผิดเรียนถูกไป อ่า พอเรียนผิดแล้วเราก็ต้องเรียนถูกเนาะค่อยค่อยปรับปรุงค่อยค่อยเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการ อ่าลงมือทำเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วเราก็สิ ประสบผลสำเร็จนั่นเองเนาะพี่น้องนี่เนาะก็สำหรับการปลูก อ่าแคนตาลูปเนาะพี่น้องแคนตาลูปก็สิประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอ่าสาวบัวก็สิหมั่นมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าในแต่ละช่วงในแต่ละวัยมัน อ่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเจริญเติบโตไปในทิศทางใดเนาะพี่น้องสาวบัวก็สิคอยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องก็จั่งใดก็ถ้าผู้ใดสนใจผู้ใดอยาก อ่าเรียนรู้ไปพร้อมๆกับสาวบัวก็อ่าอย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็อ่าขอฝากไว้นำเด้อสำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าฝากกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้สาวบัวกับบ่าวใบในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ ทุกกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะ